พระผู้มีพระภาคไม่อยากให้พวกเราไปเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรก จึงพยายามสอนให้พวกเราเนี่ยละทิ้งอกุศลที่เกิดขึ้นในจิต เวลาจิตเราเกิดอกุศลนั่นคือวิญญาณังปฏิทิตังณผืนนานั้นแล้ว ผืนนาพระองค์แบ่งเป็นสาม ผืนนาเลว ผืนนาปานกลาง ผืนนาดี ผืนนาเลวเรียกหีนายธาตุยา ผืนนาปานกลางเรียกมัชฌิมายธาตุยา ผืนนาดีเรียกว่าปณีตายธาตุยา ผืนนาปานกลางกับดีเนี่ยโยมต้องได้สมาธิ ส่วนใหญ่จิตจะอยู่ในผืนนาเลว ในผืนนาเลวจะแบ่งเป็นสองก้อนใหญ่ๆ คืออกุศลกรรมบถสิบกับกุศลกรรมบถสิบ นะฆ่าสัตว์ไหมมีอารมณ์อยากไปยิงนกตกปลาไหมนะอยากจะลักเล็กขโมยน้อยไหมเนี่ยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ อารมณ์สิบอย่างนี้ ยังอัตภาพสัตว์ให้ได้สามอย่างคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ในทางตรงข้ามกุศลกรรมบถสิบ ยังอัตภาพให้สัตว์ได้สองคติคือมนุษย์และเทวดา พวกเราเลือกเกิดได้ ถ้าพวกเรารู้พระธรรมคำสอนของตถาคตแล้วพวกเราเลือกเกิดได้ พระองค์บอกสร้างเหตุปัจจัยให้ถูกต้องศรัทธา ศีลสุตตาจาคะปัญญาห้าเหตุปัจจัยนี้เป็นเหตุของการสำเร็จสมปรารถนา ใครทำได้ห้าข้อพระองค์บอกว่าปรารถนาอะไรเดี๋ยวจะสำเร็จ นะ ดังนั้นถ้าต้องการความสำเร็จในชีวิต ต้องการเป็นผู้มีปัญญา สร้างเหตุห้าปัจจัยนี้นะ ให้ห้าธรรมะนี้มีในตน น้อมไปทำศรัทธาให้ถูกต้องศรัทธาตถาคต นะชี้ไปให้ตรงที่พระพุทธเจ้า นะศีลห้า สุตตะก็ชี้มาที่คำตถาคตเท่านั้น นะเพราะ เสพแล้วไม่มีข้อผิด และเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ที่เมื่อใครฟังแล้วจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวบุคคลนั้นแน่นอน อนุสาสนีปาฏิหาริย์นั้นพระองค์เรียกว่าเป็นกระแสแห่งธรรม พระองค์บอกอานนท์เพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคล ใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต มีการเปลี่ยนแปลงในคนคนนั้นแน่นอน เช่นถ้าโยมทำสมาธิได้เพียงแค่โยมได้สดับในคำตถาคต บวกกับสมาธิที่โยมทำได้อย่าง แน่นหนาถาวรคือ พอใจชอบใจน้อมใจอยู่จนคุ้นเคยไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ ภพหน้าโยมจะปรินิพพาน จะไปเกิดเป็นเทวดา ในชั้นนั้นๆตามกำลังของสมาธิ และเมื่อ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วก็จะปรินิพพาน